สวัสดีครับ มีโอนะฮะเพื่อน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเก็บโสมนะครับ หรือภาษาเกาหลีเรียกว่าอินซัมนะฮะ อย่างที่หลายคนทราบนะครับว่าโสมเนี่ยมีราคาค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ วิธีการปลูก วิธีการดูแลรักษา หรือวิธีการเก็บเกี่ยวก็ดีนั้นเพื่อนมีต้นทุนที่สูงกว่าพืชผลทางการเกษตรอื่นๆมากนะครับ แค่ระยะเวลารอจนกว่าจะเก็บผลผลิตได้นั้นเพื่อนใช้เวลานานหลายปีมากนะครับ โดยส่วนมากแล้วการปลูกโสมเนี่ยก่อนที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นเพื่อนต้องใช้เวลาอย่างน้อย 7 ปีนะครับ ถึงจะเก็บ 1 ครั้งนะฮะ แต่ที่เพื่อนๆเห็นที่คนไทยเรากำลังเก็บอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นโสม 4 ปีนั้นเพื่อนหัวไม่ใหญ่นะครับ หัวเล็กๆเท่านิ้วโป้งเองนะครับ ปกติจะเก็บ 7 ปีถึง 8 ปีขึ้นไปนะครับ แต่อันนี้เก็บ 4 ปี เพราะว่าผลิตภัณฑ์บางชนิดเนี่ยเขาจะใช้โสมที่อายุไม่เยอะนะครับ เช่น ยาบำรุงร่างกาย หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับครีมทาหน้า หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ดูแลสุขภาพนั้นเพื่อน อันนี้ก็มีโรงงานเข้ามาขอซื้อเจ้าของสวนเองเลยนะครับ ที่เห็นตรงหน้านั้นเพื่อนที่พี่น้องคนไทยเรากำลังคัดอยู่ตอนนี้ก็เก็บมากองไว้นะครับ เห็นไหมฮะ หัวมันไม่ใหญ่มากนะครับ เท่าหัวแม่มือพอดีเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่า 7 ปี 8 ปีก็จะ 2 นิ้ว 3 นิ้วเลยนะ ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ส่วนเรื่องราคานะที่เห็นตรงหน้านี้ผมประเมินค่าไม่ได้หรอกนะครับ ว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะ แต่ผมคิดไว้คร่าวๆน่าจะเป็นล้านนะครับผมแพงมาก เห็นไหมมีรถมาจอดรอรับเลยนะฮะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องงานนะครับผมถ้าทำเกี่ยวกับโสมนั้นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นปลูกโสมเก็บโสมหรือทำเฮาส์สบายนะครับ ไม่หนักนะครับ ก็แบบนี้นะเพื่อน <laughs> นั่งเก็บนั่งคัดแบบนี้นะครับ ไม่หนักเลยนะ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเพื่อนๆแรงงานไทยในเกาหลีใต้นะครับ เห็นไหมฮะแต่ละคนทำงานก็ยังใส่เสื้อแขนยาวเลยนะ หลายคนอาจจะคิดว่าทำกลางแดดไม่ร้อนเหรอนะครับ ลมเย็นนะครับ เริ่มหนาวแล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ อยากจะมาท่องเที่ยวในประเทศเกาหลีใต้นะผมแนะนำนะครับ ให้รีบจองตั๋วมาได้เลยนะฮะช่วงเดือนหน้าเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะครับ คือเดือนหน้านั้นเพื่อนเดือน 10เนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะนะครับ เยอะมากๆเลยมาจากทั่วสารทิศเลยก็เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ส่วนมากก็จะมาเที่ยวเกาะนามิเอเวอร์แลนด์นะครับ สถานที่ต่างๆในประเทศเกาหลีใต้เดือนหน้ามีที่ให้เที่ยวเยอะมากนะครับผมโอกาสผ่านก็จะสูงนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจมีโอ KOREA ด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะพาไปดูงานประเภทไหนในเกาหลีใต้อีกก็รอติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย